ใครมีปัญหาในเรื่องของการเก็บรักษาคุณภาพเมล็ดกาแฟคั่วกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรจุภัณฑ์แพ็กเกจวันนี้เราจะมา insight ในเรื่องนี้กันครับ เรามาดูกันก่อนว่ามีปัจจัยใดบ้างที่ทำให้เมล็ดกาแฟเสื่อมคุณภาพ ปัจจัยแรก อุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้สารประกอบหรือกลิ่นในเมล็ดกาแฟสลายตัวได้เร็วขึ้น ต่อมาแสงและ ยู วี ทั้งสองตัวนี้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการสลายตัวของกลิ่นและรสต่างๆ สุดท้ายความชื้นและอากาศทั้งสองสิ่งเหล่านี้ประกอบไปด้วยออกซิเจนทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้กลิ่นกับรสชาติของกาแฟนั้นเปลี่ยนแปลงไป วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำ Routine Canister เจ็ดสิบห้า Series อุปกรณ์เก็บเมล็ดกาแฟที่มาพร้อมกับพลาสติก One Way Valve ที่สามารถป้องกันแสงแดดและความชื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ คงคุณภาพในด้านของรสชาติของกาแฟได้นานยิ่งขึ้น และยังบรรจุได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม พบกับ Canister เจ็ดสิบห้า Series ได้แล้วบน shelf ของ HillKoff ทุกสาขา มีให้เลือกทั้งสองสีสีขาวและสีดำ